สองค่ะไม่ต้องรอสิบหกวันถูกหวยไม่ต้องรอว่าเฮ้ยทุกวันที่สิบหกเฮ้ยทุกวันที่หนึ่งไม่ต้องรอค่ะเพราะในระหว่างกว่าจะไปถึงวันนั้นทุกคนคุณจะต้องได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างในระหว่างการเดินทางวิธีการง่ายนิดเดียวค่ะให้คุณหากระปุกบุญอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านคุณเป็นกล่องเป็นกระปุกเป็นอะไรก็ได้ เราจงหยอดเหรียญแห่งบุญวันละเก้าเหรียญบางคนมีมากกว่านั้นอยากมากกว่านั้นรู้สึกอยากหยอดและอยากมีมากกว่านั้นก็วันละสิบเก้าแต่บางคนนะคะเอาที่สบายๆนะคะหยอดเหรียญบุญหรือสะสมเหรียญบุญให้ได้วันละเก้าบาททุกคนบางคนบอกว่าแค่เก้าบาทแต่บางคนบอกว่าตั้งเก้าบาทใช่ไหมคะ หยดเหรียญบุญให้ได้วันละเกบาทไม่มีคําว่ามากไปไม่มีคําว่าน้อยไปเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้หรอกว่าเงิน9บาทน้อยหรือมากแต่คุณสามารถอธิษฐานจิตจากการที่คุณหยอดกระปุกไป9บาทอ่ะทุกคนเมืองสวรรค์สิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่ามีอยู่จริงไหมเมื่อเรานําเหรียญพลังแห่งบุญหยอดลงไปวันละ9บาททุกคนคะอย่าบอกว่ามากไปุวันนี้หาไม่ได้ไม่มี จะเกินเป็นสิบบาทหรืออะไรบาทก็ได้แต่จิตจิตเราอะค่ะมันจะต้องแบบเก้าบาทแล้วอย่าขาดแคลนอย่าขาดแคลนหมายความว่าอะไรนะคะอย่ารู้สึกยากอย่ารู้สึกว่าเหมือนเยอะอย่ารู้สึกว่าทําไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ค่ะถ้าครูบอกคุณว่าอันนี้ท่านะถ้าครูบอกคุณว่าคุณหยอดวันละเก้าบาทอะอนาคตต่อไปคุณะจะได้แบบ โอ้โหท้งทางที่คุณน่ยหยอดเงินในกระปุกของคุณนี่แหละยังไม่ได้ไปทําบุญที่ไหนนะคุณหยอดใส่กระปุกบุญของคุณคุณจะเห็นว่าเงินมันจะหลั่งไหลมาหาคุณมาจากที่ทางไหนไม่รู้เยอะแยะมากมายให้คุณได้หยอดอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะอันนี้ก็ลองนะคะเมื่อไร่ที่เราตั้งใจจะทําอะไรอะคะมนุษย์เราอะคะเมื่อเราตั้งใจจะทําอะไรเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณเชื่อครูเหอะไม่ว่าคุณจะทํากิจการอะไรคุณค้าขายอะไรอยู่หรืออะไรก็ตาม มันจะเกิดเงินเก้าบาทอย่างหน้ามหจสตันนะคะเดี๋ยวก็เจอเหเรียญสิบเดี๋ยวก็เจอแบงค์ยี่สิบเดี๋ยวก็เจอเงินวางไว้ตรงตู้เย็นบ้างแหละตรงเครื่องซักผ้าบ้างแหละเดี๋ยวก็มันมันจะเกิดปฏิหารอย่างหน้ามหาสตย์จากความตั้งใจเราไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเออระวังนะธุรกิจคุณจะชะง,งักหรือนู่นนี่นั่นคุณไม่ต้องเชื่อเลยไม่มีทางเป็นไปได้จริงๆมันจะเกิดจากพลังของเหรียญน,นะคะทาให้ชีวิตคุณก้าวหน้าก้าวหน้าอะไรไม่ควรจะได้ก็ได้คนที่ไม่เคยเอาคนที่ ยืมเงินคุณไปหายหัวไปหลายปีจะเอาเงินมาคืนคุณหรืออะไรก็ตามหรือคุณติดเงินใครก็ตามคุณจะร้อนลนแล้ววันนึงคุณจะได้เงินไปคืนเขาอันนี้คือเรื่องจริงนะคะลองดูค่ะอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องลองทําไม่ใช่ให้ลองเชื่อนะคะวันนี้คุณไม่ได้บังคับให้คุณเชื่อแต่ลองทําแล้วดูซิวันนึงเดี๋ยวใจคุณเชื่อเองเวลามันเกิดขึ้นแล้วใจคุณจะค่อยๆเชื่อเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณทํา เขาก็จะให้คุณเห็นจริงๆว่าหยอด9บาทเอ้าวันต่อมาผัวให้9 0 0 0พอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็นะมันก็จะมาจากหลายทิศทางนั่นแหละทุกคนอ่ะแล้วหยอดทำไมอ่าฟังให้ดีนะคะหยอดไปเรื่อยๆทุกคนหยอดไปเรื่อยๆนะคะกระปุกนี้เงินเหรียญเนี้ยจะมีพลังเยอะมากเพราะมันเป็นพลังแห่งความตั้งใจเมื่อไหร่ก็ตามที่มีบุญกระถินมีบุญพ่อป่ามีบุญสร้างพระมีบุญเอลงทานมีบุญสร้างห้องน้ํา ครูจะสร้างพระสมมตินะคะร่วมกับครูร้อยหนึ่งดีกว่าสมมตินะ,ะมีจิตจะร่วมกับครูร้อยหนึง่งมีจิตจะร่วมกับครูสามร้อยมีจิตจะร่วมกับครูพันหนึ่งสมมตินะคะเก้าบาทที่คุณหยอดนะคะแบ่งมาแค่เก้าบาทไปแปะทุกครั้งที่คุณทําบุญสมมติคุณจะร่วมหนึ่งร้อยก็เป็นร้อยเก้าบาทคุณจะร่วมหนึ่งพันก็เป็นหนึ่งพันเก้าบาทนะคะแล้วคอยดูการเปลี่ยนแปลงคอยดูการเปลี่ยนแปลงทุกคนไม่ใช่เรื่องเพอเจอมามหาเศรษฐีเวลาเขาทำอะไรเขาไม่มาเล่าคุณแบบนี้หรอกเสียเวลา ครูเป็นมหาเศรษฐีระดับไม่รู้กี่ร้อยล้านนะคะทุกคนธุกรกิจก็อย่างที่บอกครูจะไม่เสียเวลามานั่งพูดให้เหนื่อยหรอกแต่ครูกําลังสร้างบุญบอกคุณตรงนี้ก่อนนะครูกําลังสร้างบุญให้เทพเทวดาประจําทัวครูให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของครูนะคะเพราะฉะนั้นครูไม่เหนื่อยครูมีความสุขนะคะแต่น้อยคนคะ่ะที่จะสละตัวเองมาบอกเรื่องที่เขาทําเพราะคุณอาจจะมองว่าเขาเพ้อเจอแล้วไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นในเขาแต่ครูไม่ซีเรียสเลยเพราะครูมั่นใจในตัวเองมากกว่าคนอื่น มากกว่าให้คนอื่นมาตัดสินนะคะ